สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้ผมจะมาสอนรับกระเป๋าโบริโตนะครับนะ เป็นของฟรี limited จำกัด หมื่นสามพัน ชิ้นอยู่ใน map ที่มีชื่อว่า Chipotle Burrito Builder นั่นเองนะครับ ก็สำหรับวิธีการทำเป็นอย่างไรนั้นเราไปรับชมกันเลยนะครับ เมื่อเราเข้ามาใน map แล้วให้เรากดปุ่มคำว่าการ์ดนะครับที่อยู่ทางด้านซ้ายของเราปุ่มที่สองนะครับนะเรียงลงมานะครับเมื่อเรากดคลิกรอบนึงแล้วมันจะขึ้นหน้าต่างแบบนี้ให้เรานะครับนะ โดยสิ่งที่เราต้องทำก็คือการตามหาการ์ดส่วนผสมทั้งหมด ห้าสิบสาม ใบนะครับ โดยจะแยกเป็น สี่สิบห้า ใบแรกเราจะได้จากการสุ่มนะครับ ส่วนอีก แปด ใบเนี่ยเราจะได้จากการตามหาใน map นั่นเองนะครับ ก็เดี๋ยวเราไปเริ่มตามหาการ์ดทั้ง แปด ใบกันเลยดีกว่านะครับนะสำหรับการ์ดใบแรกนะครับหรือว่าซองแรกเนี่ยนะครับจะอยู่ตรงหลังคารถสีน้ำตาลตรงนี้นะครับให้เราขึ้นมาด้านบนจากนั้นให้เรากด E ค้างไว้นะครับนะและให้เรากดคลิกที่หน้าจอไปเรื่อยๆนะครับนะจะเป็นการเปิดซองนั่นเองนะครับและเราก็จะได้ตัวการ์ดส่วนผสมมาแบบนี้เลยนะครับนะก็จะได้มาแล้วนะครับสำหรับชิ้นแรกนะหรือว่าใบแรก ต่อมาซองที่สอง หรือว่าใบที่ สอง ให้เราเดินตรงมาและเลี้ยวขวาเราจะเจออีกซองหนึ่งอยู่บนหลังคารถสีแดงคันนี้นะครับให้เราเดินไปกด E ค้างไว้และให้เรากดคลิกหน้าจอเพื่อทำการเปิดเหมือนเดิมเลยนะครับต่อมาซองที่สามนะครับให้เราเดินตรงมาทางด้านซ้ายแบบนี้และให้เราเลี้ยวมาทางด้านขวา เราจะเจอซองอันที่สามนะครับนะอยู่บนหลังคารถสีขาวคันนี้เลย ให้เรากด E ค้างไว้แล้วกดคลิกหน้าจอรัวๆเพื่อทำการเปิดซองนะครับแบบนี้เราก็จะได้ชิ้นที่สามมาหรือว่าใบที่สามแบบนี้เลยนะครับต่อมาให้เราเดินกลับมาทางเดิมที่เรามานะครับจากนั้นให้เราเลี้ยวมาทางด้านซ้ายเดินตรงไปเรื่อยๆตามทางนะครับและให้เราเลี้ยวมาทางด้านขวา จากนั้นก็ให้เราเดินตรงมาเรื่อยนะครับนะเราจะเจอทางแยกตรงนี้ ให้เราเลี้ยวขวานะครับเราจะเจอการ์ดหรือว่าซองที่สี่นะครับอยู่ที่หน้าร้านสีเขียวตรงนี้นะครับให้เรากด E ค้างไว้แล้วกดคลิกเพื่อทำการเปิดนะครับต่อมาซองที่ห้านะครับให้เราหันหลังมานะครับนะเราจะเจอกับสวนสาธารณะตรงนี้ให้เราเดินเข้ามาด้านในและให้เดินตามทางมาเรื่อยๆนะครับเราจะเจอกับซองที่ห้าอยู่ตรงนี้ ให้เรากด E ค้างไว้จากนั้นให้เรากดคลิกที่จอรัวๆนะครับเพื่อทำการเปิดเลย ต่อมาซองที่หกนะครับให้เราเดินออกจากสวนสาธารณะตรงนี้ก่อนแล้วเราจะเจอกับซองที่หกซึ่งมันจะอยู่ตรงหน้าโรงหนังตรงนี้เลยนะครับให้เราเดินไปกด E ค้างไว้จากนั้นให้เรากดคลิกรัวๆเพื่อทำการเปิดได้เลยนะครับต่อมาใบที่เจ็ดนะครับให้เราหันหลังมาจากนั้นให้เรามาที่ร้านขายแผ่นซีดีตรงนี้นะครับเราจะเจอกับซองที่เจ็ดอยู่ตรงนี้ให้เรากด E ค้างไว้แล้วกดคลิกตาม step เดิมเลยนะครับต่อมาใบที่แปดใบสุดท้ายของเรานะครับนะให้เรามาทางด้านซ้ายตรงนี้จากนั้นให้เดินตรงมานะครับและเลี้ยวขวาเราจะเจอกับซองที่แปดอยู่ตรงหน้าบ้านตรงนี้นะครับให้เรากด E ค้างไว้ จากนั้นให้เรากดคลิกรัวๆที่หน้าจอนะครับเพื่อทำการเปิดซองนั่นเองแล้วเราก็จะได้ตัวการ์ดหรือว่าใบ ส่วนผสมนะครับนะอันที่แปดมาแบบนี้เลยนะครับเมื่อเราได้การ์ดครบทั้งหมดแปดใบแล้วนะครับอีกสี่สิบห้าใบเราจะได้จากการสุ่มนะครับก็สำหรับวิธีการสุ่มอย่างแรกให้เรากดตรงคำว่าแพ็คนะครับนะที่เป็นปุ่มที่สามอันล่างที่อยู่ทางด้านซ้ายนะครับเมื่อกดแล้วมันจะขึ้นหน้าต่างแบบนี้ให้เรานะครับเราจะเห็นได้ว่าในหนึ่งซองเนี่ยนะครับจะมีการ์ดทั้งหมดห้าใบนะครับนะแล้วเราจะต้องใช้เงินในการจ่ายทั้งหมดสิบเหรียญนั่นเองนะครับตัวเงินเนี่ยนะครับเราจะได้จากการทำเบอริโต้ให้กับลูกค้านั่นเองนะครับนะสำหรับวิธีการทำอย่างแรกให้เราเดินเข้ามาด้านในร้านก่อนจากนั้นให้เรามาคุยกับ เอ็น พี ซี ตรงนี้นะครับและให้เรากดปุ่ม Pay ที่เป็นปุ่มสีน้ำตาลนะครับเมื่อเรากดแล้วนะครับนะก็ให้รอจนกว่าแป้งจะมานะครับเมื่อแป้งมาแล้วก็ให้เราดูนะครับว่าลูกค้านั้นต้องการส่วนประกอบหรือว่าส่วนผสมอะไรบ้างนะครับก็ให้เรากดคลิกลากมาใส่แป้งแบบนี้นะครับนะ ตัวส่วนผสมเนี่ยเราก็ลากมาจากในถาดพวกนี้นั่นแหละนะครับก็ให้เราหยิบมาใส่ในแป้งนะครับนะเมื่อเราใส่ครบเสร็จแล้วนะครับมันจะขึ้นให้เรากดพับแบบนี้นะครับถ้าเล่นในคอมให้กดคลิกตามลูกศรแต่ถ้าเล่นในโทรศัพท์ให้เราปัดหน้าจอตามที่ตัวลูกศรบอกนะครับเมื่อเราทำให้ลูกค้าเสร็จแล้วนะครับทางด้านบนขวานะครับก็จะบอกเราอยู่นะว่าเราทำไปแล้วกี่ชิ้นนะครับถ้าเราคิดว่าเราทำมาเยอะมากพอแล้วนะครับให้เรากดปุ่มสีแดงนะครับนะที่อยู่ทางด้านขวาบนนะครับเพื่อทำการออกจากมินิเกมนั่นเองนะครับเงินที่เราได้เนี่ยนะครับจะมาจากจำนวนเบอริโต้คูณด้วยสิบนะครับเมื่อเราได้เงินมามากพอแล้วให้เรากดปุ่มแพ็คนะครับจากนั้นก็ให้เรากดสุ่มได้เลยนะครับนะเมื่อเรากดซื้อมาแล้วให้เรากดคลิกหน้าจอรัวๆนะครับเพื่อทำการเปิดนั่นเองนะครับนะเมื่อเราเปิดมาแล้วแล้วเราได้การนะครับถ้าเกิดมันขึ้นข้อความด้านบนแสดงว่าเราได้ซ้ำนะครับก็ให้เรากดสุ่มแบบนี้ไปเรื่อยๆนะครับนะจนกว่าจะครบ สี่สิบห้า ชิ้นนั่นเองเมื่อเราสุ่มครบ สี่สิบห้า ชิ้นหรือว่า สี่สิบห้า ใบแล้วนะครับมันก็จะเด้งของฟรีให้เรารับแบบนี้นะครับก็ให้เรากดปุ่มสีขาวรับของฟรีได้เลย เรียบร้อยนะครับได้ของฟรีมาแล้ววิธีการทำก็จะมีประมาณนี้แหละใครที่ชอบคลิปนี้เนี่ยฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยสำหรับวันนี้ก็ไปแล้วครับบาย